บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้อืม
จะบอกว่ามันเหมือนกับตอนเลือกตั้งหกสองอยู่เหมือนกัน
อืม
ครับ
คือช่วงเวลาเลือกตั้งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเหนื่อยมาก
ครับ
ครับ
แต่เราก็สนุกมาก คือมันเดินไปหาประชาชนจากวันที่เขาไม่รู้จักเราเลย
อืม
ครับ
เดินไปไม่มีใครสนใจให้ใบปลิวแผ่นพับก็ไม่ค่อยจะมีใครเอา
ครับ อืม ครับ
แล้วมันก็เดินทางมาเรื่อยๆๆๆจนถึงวันที่ก่อนถึงวันเลือกตั้งก็คือไปไหนทุกคนก็ตอบรับประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลงเก็ต
ครับ
อืม
หมด เราพูดอะไรเข้าใจไอเดีย
อืม
อืม
เห็นตรงกันคิดตรงกัน เห็นประกายตาของคน คือมันเหนื่อยมาก แต่มันสนุกและมันใจฟู
อืม ครับ
ครับ
แต่หลังเลือกตั้งอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่พูดตรงคือแบบบูชิตอ่ะ
อืม
มันเหมือนเราแบบถูกฮิตถูกกระแทกด้วยความเป็นจริงทางการเมืองของประเทศไทยที่มันเฮงซวยอ่ะ
อืม ครับผม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่สามารถพูดกันด้วยเหตุด้วยผล
อือฮึ
ครับ
อืม
ทำไมมันไม่สามารถอยู่บนหลักการได้
ครับ
อือฮึ
ทำไมมันไม่สามารถเป็นไปตามทำนองคลองธรรมที่มันควรจะเป็น
อืม
อือฮึอือฮึ
แล้วเราก็จะโดนบอกว่าก็นี่ไงไอ้พวกอุดมคติไอ้พวกที่แบบไม่เข้าใจไร้เดียงสาทางการเมือง
อืม อื
ซึ่งก็คือถ้าเราจะเข้าใจการเมืองแบบที่มันเป็นโดยที่ไม่คิดทำให้มันดีขึ้นก็ไม่รู้ตั้งพรรคมาทำไมใช่ไหม
มๆๆๆ ครับครับอืม
เนี่ยแล้วพอหกหกอ่ะมันเป็นเหมือนกัน
อืม
ตอนหาเสียงที่ไปช่วยเขาหาเสียงเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือเหนื่อยแบบโคตรเหนื่อย
อืม
แต่มันสนุก
อืม
ในนาทีที่เราเห็นประกายตาของคนเห็นคนเอาขนมเอาน้ำเอาเครื่องดื่มอะไรต่างๆมาให้เนี่ย
ครับ
มันแบบเออคนเขามีความหวังและอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ครับ
อืม
แล้วยิ่งเลือกตั้งเสร็จพรรคชนะที่หนึ่งยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยคนมันอยากเปลี่ยนแปลงจริงมันเหลือ
อืม
อืม
เชื่อเลยที่เราสามารถมาได้ถึงขนาดนี้
อืม
สักพักความเป็นจริงอันบัดซบปะทะ
อืม
อืม
ปะทะมาตลอดเออมันกลับมาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยประเทศนี้มันจะไปต่อแบบนี้แบบ
บี เอสกลับมาอืมอือฮึ
forever เหรอวะ
อืม
อืม
ที่ไม่ว่าประชาชนจะชนะเยอะแค่ไหนสุดท้ายคุณถูกปล้นไปอยู่ตลอดเวลาปล้นกลางแดดตลอดเวลาแล้วมันแบบมันรู้สึกบูชิตซึ่งความรู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นพลังยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำงานต่อแบบอยากให้เลือกตั้งใหม่พรุ่งนี้เลยอ่ะ
อือฮึ อืม อืมอืม อืม อืม มาเลยดีกว่าอืม
เออเอาพรุ่งนี้เลยมาเลือก
อืม ๆ ๆ
มัน
ตั้งเลยเอาให้กันแบบรู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าประชาชนมันจะถูกบังคับให้ให้แพ้ตลอดไปแบบนี้จริงๆหรอ
เออ อืมอืมซึ่งซึ่งไอ้
อืม
บี เอส bullshit เนี่ยมันมันน้อยลงไหมครับจากปีหกสอง
อ๋อมันมันมันเปิด
หรือว่ามัน
มันเปิดเปลือยมากขึ้น
มันยิ่งมีการแบบออก
ก็
อ๋อโอ
มา
ที่เขาบอกไงว่ากาก้าวไกลประเทศไทยเปลี่ยนไปทุกสามชั่วโมง
เค
<laughs> ครับผม
คือแบบเฮ้ยอันนี้คือแคมเปญเลือกตั้งถัดไปของก้าวไกลขอให้ใช้อันนี้เวอร์กาก้าว
โอ๊ยอืมครับ อืม เออทุกสามชั่วโมง
กาก้าวไกล
ไกลประเทศเปลี่ยนไปทุกสามชั่วโมง
ครับอืม
เรียกว่าคอนเทนต์ไม่ซ้ำเลย
ทุกสามชั่วโมงจริงๆ เออแต่มันจริงนะ
เออ
คนที่เราเคยรู้จักก็
มันแบบ
เออ
เหมือนเป็นคนละคนไป
แต่ประเด็นคือที่เปลี่ยนไปทุกสามชั่วโมงคือมัน
เออ
new low ไงยิ่งพอก้าวไกลได้ที่หนึ่งเนี่ยมันพลิกทุกดีลที่เคยทำกันมาแล้วก็ทุก
อืม อืม อืม
อืมๆ
ความคาดหมายต่างๆนานามันคือพูดง่ายๆเป็นผิดแผนไปหมด
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยทำให้ตอนนี้ทุกคนต้องร่อนจ้อนกันหมด
อืม
อืม
เพื่อที่จะทำให้สมประสงค์ผู้มีอำนาจนั่นก็คือจะตั้งรัฐบาลที่ไม่มีพรรคก้าวไกล
ครับ
อืม
ในทางหนึ่งเราก็เจ็บปวดในอีกทางหนึ่งเราก็เป็นเมโซคิส
อืม อืม
เออเราก็ชอบความเจ็บปวด
<chuckles> มาเลย
เพราะว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่ได้เราจะได้รับชัยชนะ
อาต้อง เราต้องแบบว่าเออ
ไม่เคยได้มาด้วยการร้องขอ
อืม
อะฮะ
ไม่เคยได้มาด้วยวิธีที่นุ่มนวลมันต้องเจ็บปวดต่อสู้แบบเพื่อให้ได้มา
อืม อืม